สวัสดีค่ะ มานี่สตอรี่นะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวแอดโฟ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ วันนี้แอดก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เมื่อก่อนมาก็จะมีต้นไม้ขายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขาย กาแฟนะคะ ดูรอบๆนะคะ กำลังปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ แต่ละมุมละ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือปัจจุบันนะคะ วันนี้วันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวมาดูมาดูอันนี้กำลังปรับปรุงค่ะ ชมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง มาถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อกี้เดินผ่านมามันจะมีห้องประชุมด้วยนะคะ ก็มีคนมาถ่ายรูปนะคะ
อุ้ยยังไม่ทันได้ทายเลย
ดูดูดู
ตีไม่ยืนบังแดดดู หนึ่งสองสาม ไม่เห็นหน้าเจ้าเมื่อกี้
เอามือปิดหน้าทำไมเอามือออก
ยืน
เรามาดู ด้านข้างร้านกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ร้านนะคะ เขากำลังจัดเตรียมงาน ไม่แน่ใจว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ มีเตรียมโต๊ะจีน อันนี้ด้านหลังร้านกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะคะก็จะเป็น คลองน้ำ อันนี้ก็เลี้ยงปลานะคะ อืม ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ มาเที่ยวชมได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ